วิ่งหาหมาหมาหลุด น้องเกอร์หลุด ไซบีเรียนหลุดค่ะ หลุดออกจากบ้านค่ะ เพราะว่าแขกมา แขกมาที่บ้านค่ะ แต่เขาไม่ได้ปิดประตูรั้วหน้าบ้านไว้ โอ้ย ถ้าได้ออกเลยนะ เพื่อนๆเอ้ย หาไปเถอะ เหนื่อยไปหาชายน้ำก็ไม่เจอ หาในป่าอ้อย ในป่าข้าวโพดก็ไม่เจอ โอ้ย ตายตายตาย นู่นไปได้ทีคุ้มน้ำแม่น้ำป่าสักนู่นค่ะ โอ้ย ตายตาย เกอเอ้ย ทำให้เจ้าของจะตายอยู่แล้ว ถ้าหมาพันธุ์นี้ออกจากบ้านนะคะ มันจะเตลิดเลยค่ะ มันจะไม่กลับมาหาเราค่ะ มันจะไปหน้าอย่างเดียวเลยค่ะ เพื่อนๆ หมาไซบีเรียนนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วค่ะ เจ้าของก็เหนื่อย หมาก็หอบ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ ฝากคลิปน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เกอร์